สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวาทาลอตเก้าหนึ่ง โดยหมอแพรนะคะ อ่านสารจากจักรวาลแผ่นไพ่ยิปซี ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนสิงหาคมนะคะ จะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในราศีมีน เมษ พฤษภนะคะ ไปจนถึงลำดับที่ สิบสอง คนที่เกิดในราศีกุมนะคะ ก็จะเป็นดวงชะตาโดยรวมในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่นะคะ ยิปซีไทย ยิปซีทาโร่นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคำเตือนนะคะ คำบอกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในแต่ละราศีนะคะ รับชมรับฟังโดยใช้วิจารณญาณ เพราะดวงทั้งหมดเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของใครเพียงบุคคลเดียว ทุกคนที่ช่วยกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามารับชมณเวลานี้ด้วยนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ดวงของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ราศีตุลคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ผูกดวงแล้วคุณสถิตในลัคนาราศีตุลก็รับชมรับฟังได้นะคะ เกณฑ์การแบ่งราศีตามสะดวกของคุณเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุลทศกัณฐ์แพ้ความนะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณณเวลานี้ อยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะต้องนะคะทำในส่วนที่ตามน้ำไปก่อนณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานแล้วก็การเงินนะคะ ยังไม่สามารถต่อรองอะไรได้มากเท่าที่ควรนะคะ เพื่อนๆมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน หรือคุณมีแผนที่จะใช้เงินน่ะในการซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นความพอใจของตัวคุณเอง เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่ถูกใจคุณอาจจะมีการเซลล์นะคะ เสียเสียเงินในส่วนที่คุณ อยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นของชิ้นใหญ่นะคะ แต่ว่ายังไงช่วงนี้เพื่อนต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เพื่อนหลายคนเรื่องการงานของคุณนะคะ ก็ยังคงไปได้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นในช่วงที่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ คนรอบข้างนะคะ พระรามออกศึกนะคะ ก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณมีพลังที่จะต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวคนใกล้ชิดนะคะ หรือว่าในส่วนของคนรักของคุณนะคะ มีความเข้าใจให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะ ใครที่เริ่มต้นเกี่ยวกับงานใหม่ งานสอนงานเขียนนะคะ หรือว่าการแข่งขันในเรื่องของ การทำมาค้าขายนะเปลี่ยนแนวคิดนะคะเปลี่ยนเส้นทางการทำมาหากินในรูปแบบใหม่ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะการงานนะคะคุณได้ไพ่ เจ็ดเหรียญ Lover นะคะแล้วก็สามเหรียญเพื่อนๆยังคงต้องทำงานในลักษณะเดิมๆนะคะถ้าคุณเพิ่มในส่วนธุรกิจ หรืออาชีพรองนะคะก็จะยังคงไปในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจมากเท่าที่ควรถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ที่ดินที่ดินพืชไร่พืชสวนหรืองานที่เกี่ยวกับเกษตรกรเกษตรกรรมนะคะพืชผลหรือต้นไม้อะไรเงี้ยมักจะมักจะไปได้ดีนะคะอาจจะเหนื่อยแต่ว่าได้ได้ในบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างคุ้มนะคะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะธุรกิจค้าขายออนไลน์นะคะไปได้ไกลนะคะ งานถ้ายังทำในลักษณะแบบงานประจำหรืองานเดิมๆอาจจะมีในส่วนของเนื้อหางานนะคะแล้วก็ ชิ้นงานที่วกวนนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะบางทีก็อาจจะประสบความสำเร็จนะคะทำแล้วบางทีอาจจะต้องมาแก้ไขนะคะเราคิดว่ามันไปได้แล้วแต่ก็จะมีการกลับมาแก้ไขอยู่บ่อยครั้งนะคะให้เพื่อนๆระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ ส่วนงานที่ติดต่อประสานงานงานที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นะคะหรือคนที่ทำในส่วนของ การชี้นำแนวทางให้ผู้อื่นนะคะก็ไปได้นะคะค้าขายเกษตรกรค้าขายผลผลิตนะคะก็ช่วงนี้สามารถที่จะทำเงินให้คุณได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในส่วน การงานก็อาจจะมีทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะปนๆกันไปนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจเปลี่ยนงานใหม่ก็เป็นงานที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกนะคะอาจจะต้องอาศัยการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมกับคนในที่ทำงานนะคะแต่ว่าถ้ามองในระยะยาวแล้วเนี่ยงานที่คุณเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะให้เพื่อนอดทนนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยพระรามครองเมืองหลายคนมุ่งหวังนะคะและตั้งใจว่าตัวเองอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจทำไว้นะคะหรืออยากอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นผู้นำนะคะหรือว่างานที่มันค่อนข้างที่จะสบายนะคะคุณมีคนคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมผู้ เป็นลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะหลายคนมียศมีตำแหน่งแล้วก็ทำในส่วนนี้ได้ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจนะคะเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะชาวราศีตุล พระรามออกศึกนะคะในช่วงนี้คนรักของคุณนะมีเกณฑ์ที่เขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาตั้งใจตั้งใจไว้นะคะในส่วนการเงินแล้วก็การงานนะคะ กำลังออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่ามีในเรื่องผลตอบแทนหรือว่าอะไรดีๆที่เขาหยิบยื่นให้คุณก็ได้นะคะอาจจะเป็น เล็กๆน้อยๆของขวัญของฝากจากคนรักนะคะหรือว่าเป็นความ ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณแล้วก็คนรักนะคะ มีการสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการเดินทางมีการติดต่อประสานงานนะคะ ก็ไปได้ดีนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยนะคะ นางมนโทนะ เพื่อนๆอาจจะมีคนมารักมาชอบมาสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ระวังเรื่องความรักสามเศร้าของคุณด้วย ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ปัญหาในส่วนนี้นะ สุขภาพโรคภัยยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากนะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจจะต้องพักผ่อนนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ระวังเนื้อระวังตัวเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีไพ่พระอินทร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นหนุมานแผงฤทธิ์นะคะ สภาพแวดล้อมสิ่งไหนก็ตามที่คุณทำนะคะ คุณเหมือนกับคนที่มีพลังมีไฟอยู่ในตัวเองนะคะ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้กับสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วคุณก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของการเงินนะคะ คุณได้ King of Cups Temperance แล้วก็เก้าไม้เท้านะ เพื่อนๆช่วงแรกการเงินกำลังสะพัดดีนะคะ ไปได้หลายคนก็มีเงินเก็บ มีการใช้เงินต่อ มีการใช้เงินต่อเงินนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีการผกผันในเรื่องการเงิน คือจะเป็นการประหยัดมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีการ ใช้จ่ายอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าไพ่ใบแรกเมื่อกี้เพื่อนๆมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่ยังอยากจะได้นะคะ ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณ พอใจนะคะ ที่จะซื้อมันนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเดือนนี้นะคะ ถ้าไงให้เพื่อนประหยัดในเรื่องการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คนที่เกิดราศีตุลนะคะ โดยเฉพาะคนโสด เราพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เนื้อหอม มีคนมาใส่ใจนะคะ มีคนมาจีบให้ความสนใจตัวคุณนะคะ คุณก็อาจจะศึกษาดูใจกันไปนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่มีลับลมคมใน ไม่มีอะไรแอบแฝงนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ระวังไว้ด้วย เพราะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ มีอะไรที่บอกคุณไม่หมดก็ได้นะคะ เหมือนกับเป็นโชคชะตาวาสนาที่เจอคนคนนี้ มีโอกาสที่เขาเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษากับคุณก็ได้ ความรักนี้คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คุณมีคนมาจีบมาสนใจระวังเรื่องความหึงหวงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามาก่อนนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะปรับความเข้าใจกันนะคะ กลับมา ให้โอกาสซึ่งกันและกันและพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ กลับมาคืนดีกันนะคะ เป็นเหมือนกับ วงล้อแห่งโชคชะตาวงล้อแห่ง บ่วงเวรบ่วงกรรมนะคะ ที่ไม่สามารถตัดกันได้นะคะ มีโอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันความรักของคุณทั้งคู่มีโอกาสยังไปได้นะคะ ยังไปต่อได้ถ้าไม่ติดตรงอีโก้นะ อีโก้แล้วก็ทิฏฐิซึ่งกันและกันนะคะ พยายามแสดงออกทางความรู้สึกของคุณนะคะ อย่างชัดเจนนะ คนรักของคุณเขาจะเข้าใจความรู้สึกของคุณ แล้วคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าคนไหนที่คุณไม่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆ หรือบางคนอาจจะมีคนมาชอบอย่างที่บอกอะเสน่หารักของคุณทั้งคู่มั่นคงนะคะ อย่าใส่ใจอะไรมากมายนะคะ ความสุขในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีตุลจะมีปัญหาเรื่องความรักมาหลายเดือนแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกอะไรถึงเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ บ้านที่เป็นสุขนะคะ คุณกำลังจะมีความสุขนะคะ บ้านของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรักใคร่ปรองดองนะคะ กลับมาคืนดีกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือใครหลายคน ถ้าคุณอยู่คนละที่คนละทางนะคะ คุณอาจจะมีการติดต่อกันและปรับพูดปรับ ความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ อยากเห็นบ้านที่มีความสุขนะคะ คุณอาจจะได้ในสิ่งนั้นนะคะ โลกใบนี้ยังรอคอยความช่วยเหลือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากฝากบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างที่ คุณสามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้คุณทำให้คุณสร้างทานบารมีนะคะ สร้างคุณงามความดีไว้กับตัวโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินที่คุณช่วยบริจาคหรือช่วยเหลือชีวิตคนอื่นนะคะ ก็มักจะทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ คุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ช่วยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีการ แต่งงานนะคะ หรือมีความเข้าใจผิดกันในเรื่องความรัก ถ้าคุณมีโอกาสที่ทำให้เพื่อนคุณหรือคนใกล้ชิดปรับความเข้าใจนะคะ กันดีขึ้นก็จะช่วยให้ความรักของคุณน่ะไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะ ในชาติภพนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการสวดมนต์แผ่เมตตาเพราะเมื่อกี้นะคะไพ่พระอินทร์ขึ้นนะคะ หลายคนที่เกิดราศีตุลคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วนะคะ เขาก็อยากให้คุณทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณทำได้แล้วมันยิ่งทำให้คุณรุ่งเรืองนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ นี่คือแนวทางการดำเนินชีวิตของคุณ แล้วก็แนวทางดวงชะตาของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ให้คุณรับชมรับฟังไว้เป็นแนวทาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ